สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแมวจะพาไปที่จุดชมวิวที่ชื่อว่า Faux d'Enson นะคะ จากนี่ใช้เวลาเดินไปประมาณ 30 นาทีนะคะ ที่นี่อยู่ที่รัฐยูรานะคะ อยู่ในหมู่บ้านที่ชื่อว่า Roche-D' Or นะคะ อันนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ
Ja, man kann anständig laufen, statt einfach latschen, oder?
ช่วงโควิดต้องรอให้ป้ากับลุงลงไปก่อนนะคะ เขาถึงจะขึ้นมาได้นะคะ วันนี้ฟ้าก็ไม่เป็นฟ้านะคะ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็น จริงๆแล้วถ้า วิวเนี่ยจะต้องมองไปได้ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ แล้วก็เดินลงกันมานะคะ เจอฝูงวัว กำลังจะข้ามถนนเยอะแยะเลย น่ารักอ่ะ วัวเขาก็มีระเบียบนะคะ ปิดท้ายด้วยรถโบราณสวยๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จากรัฐยูราเช่นกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ